ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเสี่ย วันนี้เรามาหาเสี่ยวัตรอีกนะคะ เสี่ยวัตรแจ้งเคลมเรานะคะ เคลมเรื่องชุดคอสปริง ว่ามันมีปัญหายังไงก็ให้ช่างมาตรวจสอบ เรามาดูให้เสี่ยวัตรกี่รอบแล้ว
สองสองรอบครับ
สองรอบ ประทับใจป่ะเสี่ย
เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลย ดูแลบริการดีไหม
ดีครับดีครับ
ดีมากเลย
ดีครับ
เกี่ยวได้กี่ไร่คะเสี่ยปีนี้
เออได้สามร้อยกว่าอยู่ครับสามร้อยประมาณสามร้อยหกสิบเจ็ดสิบไร่เนี่ยแหละครับ
อ๋อ แล้วแบบการเกี่ยวเป็นยังไงเวลาไปเกี่ยว
ดีครับเที่ยวลื่นดีครับไหลดีอยู่บ่ใครติดใครนั่นแหละ
เสี่ยไม่มีเวลาเกี่ยวเท่าไหร่ เพราะว่าเสี่ยรับซื้อมันรับซื้ออ้อยนะคะ เสี่ยเสี่ยไว้เกี่ยวข้าวตัวเอง <laughs> วันนี้เราก็มาเคลมงานให้เสี่ย เสี่ยบอกว่าประทับใจหลายการบริการสุดยอดไหมเสี่ย
สุดยอดครับ
โอ้ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณเสี่ยนะคะ อู่ประสิทธิโชคการช่างเราเคลมจริง เราบริการจริงนะคะ ถ้าสนใจงานโทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ